ชีวิตในโลกมนุษย์ไม่ยาวนาน และก็ไม่มีนิมิตหมายบอกว่า จะละโลกไปเมื่อไร สถานที่แห่งใด ด้วยอาการอย่างไร เราไม่อาจจะเลือกโรคภัยไข้เจ็บ หรือเลือกวิธีการตายได้ เพราะฉะนั้น เราต้องสั่งสมบุญเอาไว้ให้มากๆ และพร้อมเสมอที่จะเดินทางไปสู่ปรโลก โดยการหมั่นฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง ให้บริสุทธิ์ผ่องใสอยู่เสมอ ถ้าเราเข้าถึงที่พึ่งภายในได้ แม้ต้องตายอย่างกระทันหัน เราก็จะไม่หวั่นไหว เพราะบุญจะนำพาเราน่ะไปสู่ภพภูมิอันประเสริฐ ตามกำลังบุญของเรา เพราะฉะนั้น การทำใจผ่องใสอยู่เสมอ มีความจำเป็นอย่างมาก สำหรับตัวของเรา เราต้องพร้อมเสมอในอริยบททั้งสี่ ไม่ว่าจะนั่งนอนยืนเดิน แล้วเราจะมียิ้มสุดท้ายที่งดงาม ลาจากโลกนี้ไปก็ไปอย่างสมศักดิ์ศรี สมกับที่ได้เกิดมาสร้างบารมี เป็นยิ้มที่ใครๆเห็นแล้วเกิดปิติ เกิดกำลังใจในการสร้างบารมีต่อไป พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในจุนทสูตรความว่า ดูก่อนจุนทะ ความสะอาดทางวาจา มีสี่อย่างคือ บุคคลบางคนในโลกนี้ ละการพูดเท็จ เป็นผู้ไม่พูดส่อเสียด เว้นขาดจากคำหยาบ ละคำเพ้อเจ้อ ดูก่อนจุนทะ ความสะอาดทางวาจา มีสี่อย่างชนิแล การรู้จักอาบน้ำ ชำระล้างร่างกายให้สะอาด ปราศจากกลิ่นตัวรบกวนผู้อื่น นับเป็นมารยาทสังคมอย่างหนึ่ง เป็นความสะอาดที่มนุษย์ ซึ่งถือว่าเป็นสัตว์สังคมพึงตระหนัก ส่วนความสะอาดกาย ตามหลักอริยวินัยนั้น ท่านหมายเอาการไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักขโมย ไม่ประพฤติผิดในกาม แม้ร่างกายจะเปรอะเปื้อน ด้วยฝุ่นหรือของไม่สะอาด เสื้อผ้าจะสกปรก หรือผมเผ้ายาวรุงรัง เหมือนฤาษีนักพรต ก็ถือว่าเป็นผู้มีความสะอาดทางกาย เพราะไม่ได้ทำบาปด้วยกาย สำหรับวันนี้ หลวงพ่อจะได้วินิจฉัย เรื่องความสะอาดทางวาจา หมายถึงองค์ประกอบของการผิดศีลข้อสี่ คือมุสาวาท ว่าขนาดไหนเรียกว่าพูดเท็จ พูดอย่างไรเรียกว่าศีลขาด เมื่อได้ศึกษาแล้วจะได้นำไปปฏิบัติ ให้เป็นผู้มีความสะอาดวาจา ดังพุทธประสงค์กันนะจ๊ะ พระอรรถกถาจารย์กล่าวเอาไว้ว่าการพูดเท็จนั้น ตั้งประกอบด้วยองค์สี่คือ หนึ่ง เรื่องไม่จริง สอง มีจิตคิดจะพูดให้ผิดไปจากความเป็นจริง สาม พยายามที่จะพูดให้ผิดไปจากความเป็นจริง สี่ คนฟังเข้าใจความหมายตามที่พูดนั้น นอกจากนี้ศีลข้อสี่ ยังแบ่งออกเป็นพูดส่อเสียด พูดคำหยาบและพูดเพ้อเจ้ออีกด้วย ซึ่งจัดอยู่ในอกุศลกรรมบท หมายถึงว่าเป็นถ้อยคำที่เป็นอกุศล คำพูดส่อเสียด คือการนำความข้างนี้ ไปบอกข้างโน้น หรือนำความข้างโน้น มาบอกข้างนี้ โดยวัตถุประสงค์ ใจเขาแตกแยกกัน เช่นไปยุยงกลุ่มคนที่รักใคร่ปองดอง สมัครสมานสามัคคีกันดี ให้แตกแยก หรือส่งเสริมผู้แตกแยกกันอยู่แล้ว ให้แตกแยกมากยิ่งขึ้นไปอีก ชนิดสมานกันไม่ติดอีกต่อไป คำพูดประเภทนี้ ภาษาพระ ท่านเรียกว่า ปิสุณวาจา องค์ประกอบของปิสุณวาจามีอยู่สี่อย่าง คือ หนึ่ง มีคนอื่นที่ตนพึงทำให้แตกแยก สอง มีเจตนากล่าวให้คนอื่นแตกกัน สาม มีความพยายามที่จะพูดให้เขาแตกกัน และสี่ บุคคลนั้นรู้ความหมายนั้น และได้เกิดการแตกกัน ถ้าหากเขายังไม่แตกแยก กรรมบทก็ยังไม่ขาด แต่ถ้าแตกกันเมื่อไหร่ จึงจัดว่า เป็นผู้ประพฤติผิดหลักกุศลกรรมบทแล้ว ต่อมาพูดคำหยาบ หรือผรุสวาจา คือคำพูดที่หักหาน้ำใจ หรือทำความไม่สบายใจกับผู้ฟัง เป็นถ้อยคำไม่สร้างสรรค์ มุ่งทำความเกลียดชังให้เกิดขึ้น แต่บางทีท่านให้ดูที่เจตนาด้วย เพราะบางครั้งคำพูดมัก ไม่ตรงกับความตั้งใจที่อยากจะให้เป็น ดังเช่นเรื่องของหนูน้อยคนหนึ่ง ไม่เชื่อฟังถ้อยคำของมารดา เพราะอยากไปเที่ยวเล่นกับพวกเพื่อนๆมารดาเห็นว่า เวลาใกล้จะค่ำมืดแล้ว จึงไม่อนุญาต แต่หนูน้อยยังอยู่ในวัยอยากเที่ยวอยากเล่น จึงไม่เชื่อฟังได้วิ่งออกจากบ้านไป ทำให้มารดาหงุดหงิด ถึงกับพลั้งปากไปว่า ขอให้วัวขวิดตายไปเลย หนูน้อยได้ยินคำแม่ก่นด่าก็ไม่สนใจ เพราะไม่ว่าจะดื้อแค่ไหน แม่ก็ยังรัก จึงไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนตามใจชอบในทุ่งนา ทีนี้วัวแม่ลูกอ่อนไม่รู้มาจากไหน มายืนขวางอยู่ข้างหน้า แล้วเดินเข้าใส่หมายจะทำร้าย หนูน้อยตกใจมาก ไม่รู้จะทำอย่างไร ขณะนั้นพลันนึกถึงคำแช่งด่าของมารดา ที่ตะโกนไล่หลังมาว่า ขอให้วัวขวิดตาย คำแช่งด่านั้นเป็นจริงเสร็จแล้ว จึงรู้สึกตกใจมาก แต่ภายในใจหนูน้อย รู้ดีว่า มารดารักตัวเองมาก ไม่อยากให้ตนเองตายจริงๆหรอก จึงได้ทำสัจจกริยาว่า แม่ของข้าพเจ้าพูดคำใดด้วยปาก ขอคำนั้นจงอย่าเป็นจริง แต่ถ้าแม่คิดอย่างไรขอให้สิ่งนั้นจงกลายเป็นจริงเถิด เมื่ออธิษฐานจิตเสร็จ วัวที่กำลังเดินมุ่งหน้าเข้าใส่ก็ได้หยุดยืน และเลี้ยวไปกินหญ้าตามปกติ หนูน้อยเห็นเหตุอัศจรรย์เช่นนั้น ก็รีบกลับบ้าน ไปเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้แม่ฟังทั้งน้ำตา รู้แล้วว่าแม่รักลูกมาก จากนั้นจึงได้ขอขมาโทษที่ไม่เชื่อฟังแม่ ตั้งแต่นั้นมา จึงตั้งใจอยู่ในโอวาทของแม่ และศึกษาเล่าเรียน เป็นลูกที่เก่งและดีของแม่ นี่คือตัวอย่างถ้อยคำที่ไม่ใช่ผรุสวาจา แม้ว่าจะเป็นถ้อยคำที่หักหาน้ำใจ หรือด่าว่าก็ตาม แต่ก็ไม่ได้มีเจตนาร้ายดังที่กล่าว เพราะมารดาเป็นผู้มีจิตอ่อนโยน ต่อลูกอยู่เสมอ ในบางครั้งมารดาบิดา มักว่ากล่าวข่มขู่ลูกที่เกเรว่า ขอให้รถชน ขอให้ไปตายเสีย ขอให้เสือขบกัดเป็นต้น แต่ความเป็นจริงแล้วท่านทั้งสองนะ ไม่ปรารถนาเป็นเช่นนั้นเลย ยุงก็ไม่ยอมให้ไต่ ไรก็ไม่ยอมให้ตอม ฉะนั้นจึงไม่จำเป็นต้องพูดถึงอันตราย ที่จะมาพรากชีวิตของลูกไป การพูดอย่างนั้นท่านกล่าวด้วยความรักความห่วงใย อย่างนี้ไม่เรียกว่าผรุสวาจานะจ๊ะ ส่วนผู้ที่พูดจาอ่อนหวาน แต่แฝงไว้ด้วยเจตนาร้าย คำพูดของผู้ประสงค์จะให้คนอื่นตาย เช่นพูดว่า พวกท่านจงหลับเป็นสุขเถิด แล้วแอบใส่ยาพิษให้เขากินจนตาย อย่างนี้ถือว่าเป็นผรุสวาจา เพราะเป็นวาจาที่เกิดจากจิตที่ประทุษร้าย อย่างไรก็ตามผรุสวาจานั้น จะมีโทษน้อย เมื่อบุคคลที่ว่ากล่าวมีคุณน้อย และมีโทษมาก เพราะบุคคลนั้นมีคุณมาก จึงไปด่าพระอริยเจ้า ด้วยถ้อยคำหยาบคาย ถือว่าเป็นกรรมหนักมากถึงขั้นอนันตริยกรรม การด่าพระอรหันต์จัดเป็นอริยปวาท เป็นวจีทุจริต ที่มีโทษถึงขั้นตกนรก เหมือนชัมพุกะปริพาชก ในสมัยของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า เคยเป็นนักบวช แต่พลาดไปด่าพระอรหันต์เอาไว้ว่า ผู้มีอายุ ท่านเคี้ยวกินคูถประเสริฐกว่า การบริโภคภัตในเรือนของกุดุมพี ให้ท่านถอนผมด้วยแปรงตาล ประเสริฐกว่าการปลงผมด้วยมีดโกนที่โยมนำมาถวาย ท่านเปลือยกายเที่ยวไป ประเสริฐกว่าการนุ่งผ้าที่โยมถวาย ท่านนอนบนพื้นดิน ประเสริฐกว่าการนอนบนเตียงที่โยมนำมาถวาย กรรมคืออริยปวาทของชัมพุกะนั้น ทำให้เขาหมกไหม้ในเวจีมหานรก ตราบเท่ามหาปฐพีนี้หนาขึ้นหนึ่งโยชน์สามคาวุต เมื่อกลับมาเกิดเป็นคนก็ต้องเคี้ยวกินคูถเท่านั้น นอนบนแผ่นดินอย่างเดียว เป็นคนเปลือยกายนุ่งลมห่มฟ้า ถอนผมด้วยท่อนแปรงตาลถึงห้าสิบห้าปี แต่กรรมนั้นก็ได้สิ้นสุดลง เพราะชาตินี้ท่านได้อาศัยพระมหากรุณา จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เสด็จมาโปรด ทำให้ได้บรรลุพระอรหัตผล จึงไม่ต้องเปลือยกายและกินคูถ หรือใช้แปรงตาลถอนผมอีกต่อไป สำหรับผรุสวาจานั้นมีองค์สามคือ หนึ่ง มีคนอื่นที่ตนพึงด่า สอง มีจิตโกรธ สาม ได้ด่าสมดังใจปรารถนา ประการสุดท้ายพูดเพ้อเจ้อ หรือสัมผัปปราปะ เป็นการกล่าวไม่ถูกการ กล่าวไม่จริง ไม่อิงอรรถ ไม่อิงธรรม เป็นวาจาไม่มีหลักฐาน ไม่มีที่อ้าง ไม่ประกอบไปด้วยประโยชน์ องค์คำพูดที่เรียกว่าเพ้อเจ้อ มีสองอย่างคือ มีเจตนาจะพูดเรื่องไร้ประโยชน์ และก็ได้มีการกล่าววาจาเพ้อเจ้อจริงๆ แต่หากไม่มีใครถือสา หรือสนใจ ในเรื่องที่พูดนั้น ก็ยังไม่ถือว่าเป็นอกุศลกรรมบท แต่ถ้าไม่ผู้เชื่อถือ และนำไปปฏิบัติตามนั้น จึงจัดเป็นอกุศลกรรมบท ทั้งหมดนี้ก็คือองค์ประกอบหลักๆของคำว่าผิดศีลข้อสี่ คือมุสาวาทาเวรมณี รวมไปถึงคำพูดที่เรียกว่าเป็นอกุศลกรรมบทนะจ๊ะ เพราะฉะนั้น พอเราเข้าใจอย่างนี้ ก็สำรวมระวังวาจาของเราให้ดี อย่าได้ล่วงละเมิดทั้งศีล ทั้งอกุศลกรรมบท ควรฝึกพูดแต่ปิยวาจา ให้ทุกถ้อยคำที่เปล่งออกไปนั้น เป็นประดุจถ้อยคำเพชรถ้อยคำพลอย เป็นไปเพื่อบุญกุศล เพื่อยกใจผู้ฟังให้สูงขึ้น น้อมนำใจให้ไปสู่สวรรค์และนิพพาน อีกทั้งควรใช้วาจา ชักชวนผู้มีบุญให้มาสร้างบารมี มาแสวงหาพระรัตนตรัยภายใน จึงจะได้ชื่อว่า เป็นผู้มีความสะอาดวาจา อย่างแท้จริงกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ คิดอะไรในสิ่งที่ดี ก็สมความปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่าย ได้เร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาล อำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์